ทุกคนไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมอยู่ต่อก็ได้ทุกคน พอดีว่าผมว่างแล้วผมก็ ไม่มีอะไรทำนะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะไลฟ์ ยาวๆคุยกับทุกคนไปก่อนแล้วกัน ครับ อะไรหรอยังไม่ไปครับผมอยู่อีกสักพักหนึ่งแล้วกัน ได้ครับพี่ปอนจะไม่นอนดึกครับผม เป็นไงครับเมื่อกี้นี้ก็ได้คุยกับ เพื่อนๆน้องกับน้องจากในปลาบนฟ้าไปแล้วนะครับผมยังไงก็ ฝากติดตามนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมก็ จะมีเสื้อแบรนด์อพอลโลนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่เราก็ไลฟ์คุยกับทุกคนไปก่อนทุกคนเนี่ย เมาส์พี่มิกหน่อยพี่มิกน่ารักครับผมตอนนี้ก็ให้พี่เขาอ่านหนังสือสอบกันนะครับผมแล้วก็ซ้อมสำหรับ แฟนมีตครับผม อยู่อีกสักประมาณ10 นาทีแล้วกัน10-15 นาทีประมาณแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยมาว่ากันว่าจะอยู่ต่อไหมหรือไปดี อยากให้ถึงวันศุกร์ไวๆอีกแป๊บเดียวก็ถึงวันศุกร์แล้วอดทนรอกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้มีซีรีส์เรื่องอะไรไหมก็ต้องคอยติดตามครับผม เราจะไม่สปอยนะ ปีหน้าครับรอดูปีหน้า จะเป็นเรื่องอะไรต้องรอดูนะ นี่ก็จะอยู่กับทุกคน พี่วินน่ารักไหมมอนวินไหมครับวินเหรอครับ พี่เขาหล่อครับ อยากเข้าถาปัดลาดกระบัง สู้ๆครับผม อะไรเนี่ยเขายังไม่อยากไปหรอนะคุณภูวินนะ แต่เขาเหลือสามไม่ใช่นะครับตอนนี้ผมก็ว่างอยู่ผมก็ ไลฟ์คุยกับทุกคนต่อนะครับ อ่ะทำไมอ่ะน้องชวนเขาต้องมา อวยพรหน่อยจะสอบวันเสาร์นี้แล้วสู้ๆครับผม ทำได้ อยู่กรุงเทพครับเหงาไหมเหงาครับผม ต้องเปิดเพลงไปด้วยสินะ ขึ้นมากี่โลแล้วขึ้นมา6 โลมั้งพี่ปอง ATT ดิม ชอบแจฮยอนครับผม หมายเต้นพี่ปอนได้ครับพี่ปอนจะเต้นบ่อยๆนะ โอ้นีโอนะครับเวลาอยู่กองนีโอนะครับ เมื่อกี้โดนดูด energy ไปหมดเลยเมาส์เวลาเมาส์ออกมาทีไรเราจะโดนดูด energy นะครับผมเพราะว่าเราต้อง alert สู้กับพวกมัน อวยพรหน่อยจะสอบเข้าโรงเรียนที่จะเข้าแล้วสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม ดูนารูโตะทาง เว็บสักเว็บหนึ่งเนี่ยแหละ ต้องใจอ่านหนังสือ น้องติ่งของพี่ปอนเนี่ยนุบนิบนุบนิบ วันนี้นะเราอยู่กับเพื่อนครับสไปเดอร์แมนครับ กำลังใจในการเรียนออนไลน์ได้ไหมสู้ๆครับผม ตอนนี้พี่ปอนหมด energy นะครับแต่ก็ยังอยากคุยกับทุกคนอยู่ เพราะว่าเราไลฟ์เสร็จแล้วเราไม่รู้เราจะทำอะไรดี มัดจุกแล้วมัดไปแล้วทีหนึ่งแต่มัดอีกก็ได้ไม่ติด ตอนนี้น้องภูวินแบตหมดนะครับให้น้องเขาไปชาร์จแบตแล้วให้นีโอได้กินข้าวส่วนเราก็เมามอย อย่าเพิ่งไปไหนกันดิทุกคนโหผมเห็นทุกคนออกไปกันเยอะเลยอะเสียใจนะ เสียงพี่เบาเหรอครับ แก้มออกครับผมก็ผอมลงแล้วนะ แค่น้ำหนักขึ้นแต่ว่า เรายังผอมอยู่ What you want, what you want, what you want, yeah, yeah. แนะนำหนังนะครับสไปเดอร์แมนแน่นอนนะ ชอบเต้นไหมชอบเต้นที่สุดเลยครับ เคยมีความฝันนะครับ อยากไปอยู่ NCT ครับผม ผมมันยาวทุกคนแต่ว่าเราจะไม่ตัดนะครับ แนะนำอนิเมะมาฮีโร่นะพี่ปอนสนุกมากได้เลย ขอเคลียร์โบรูโตะก่อนนะจ๊ะ เราไลฟ์มา 92 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วเราไปเปิดไลฟ์ใหม่ ดูรีวิวพี่ภูวินภูวิน น่ารักครับ น้องเขายังมีความเป็นเด็กอยู่นะครับทุกคน ใช่ เดี๋ยวว่าเราปิดไลฟ์แล้วเปิดไลฟ์ใหม่ดีกว่า นะ แป๊บนึง